สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ตีก็พาพี่ๆ FC ทุกท่านเลาะอยู่แถวขอนแก่นนะคะ อันนี้จะอยู่เขตตัวเมืองเลยนะคะ ไม่ใช่ตัวเมืองเลยนะคะ ตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ดูนะคะ ถนนหนทางอยู่บนถนนมิตรภาพนะคะ ถนนทั้งใหญ่ทั้งกว้างนะคะ ดูรถค่ะ รถช่วงคลิปนี้นะคะ ตีถ่ายตั้งแต่วันที่ 30 วันที่ตีไปขอนแก่นเพื่อไปกงศูนย์ลาวอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ไปทำธุระค่ะทุกคน ไปทำธุระก็เลยถือโอกาสถ่ายทอดบรรยากาศก่อนปีใหม่ มาให้พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนาะ ตีเองอยากมาจะถามพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ต้องขออนุญาตพี่ๆ FC คนไทยทุกท่านนะคะ ซึ่งเรื่องราวนี้ตีเองข้องใจและอยากรู้อยากเห็นเหมือนกันนะคะ ซึ่งตีเองเนาะ วันนี้นะคะ ตีได้มาที่ขอนแก่นนะคะ มาที่ขอนแก่นแล้วทีนี้นะคะ ตีเองได้ไปเห็นภาพภาพหนึ่งอยู่บนสะพานลอย ซึ่งตีก็มาขอนแก่นนี้หลายครั้งแล้วล่ะนะคะ มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ได้ขึ้นถ่ายภาพบรรยากาศอยู่บนสะพานลอย ตรงที่หน้าปั๊มน้ำมัน ปตท. นะคะ ซึ่งวันนี้มีความแตกต่างจากวันที่ผ่านมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปติดตามชมไปพร้อมๆ กัน แต่ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศบนถนนมิตรภาพจุดนี้นะคะ มีอุโมงค์นะคะ มีอุโมงค์ลอดข้ามแยกไฟแดงนะคะ ไม่ให้รถติดนะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้าเทศกาลนะคะ ช่วงหน้าเทศกาลวันปีใหม่นะคะ วันปีใหม่ ก่อนวันปีใหม่ค่ะ เพราะว่าวันนี้ตีถ่าย ภาพนี้ตีถ่ายตั้งแต่วันที่ 30 นะคะ ซึ่งตีเองยังไม่ได้เอาลง ตีก็คิดอยู่นะคะ คิดก่อนว่าจะเอาลงดีไหมหรือจะไม่เอาลง แต่ว่าก็ยังมีความข้องใจอยู่เหมือนเดิม แล้วยอมรับว่าประเทศไทยหรือว่าเมืองไทยเพิ่นมีอิสระเสรีในการ เพิ่นเรียกว่าอะไร อิสระเสรีในการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ นอนพักค้างแรมนะคะ จะนอนวัดก็ได้ นอนที่ไหนก็ได้ แต่ขอให้อยู่ภายใต้ระเบียบกฎหมายของเพิ่น ทำให้ถูกกฎหมายของเพิ่นก็แล้วกันเนาะ แต่วันนี้นะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านเห็นสะพานลอยไหม วันนี้ตีจะขึ้นไปถ่ายภาพบนสะพานลอยให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน แต่จะมีความแตกต่างตรงที่ว่าบนสะพานลอยนะคะ บนสะพานลอยมีสัมภาระอยู่ข้างบนค่ะ สัมภาระอะไรเดี๋ยวตีจะพาขึ้นไปดูไปชมกันนะคะ อันนี้คือปั๊มน้ำมันอยู่ที่ตัวเมืองต่างจังหวัดอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ดูค่ะ รถอะแทบจะไม่มีที่จอดเลยนะคะ รถแทบจะไม่มีที่จอดเลยค่ะนะคะ ดูตึกสูงนะคะ สูงนั่นจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ดูค่ะ ดู รถนะคะ แทบไม่มีที่จอด มีเซเว่น มีห้องนงห้องน้ำบริการฟรีนะคะ ฟรีนะคะ เข้าฟรีนะคะ ห้องน้ำเซเว่นต้องได้ซื้ออยู่ซื้อกินนะคะ นี่คือบรรยากาศรวมๆ บนสะพานลอยนะคะ ตีจะถ่ายจากนี้ไปแล้ว แล้วตีจะพาพี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันค่ะ ว่าตีแปลกใจตรงไหน นี่ค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน อันนี้นะคะ มีสัมภาระนะคะ เหมือนมีคนมานอนอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ เหมือนมีคนมานอนอยู่ข้างบนนี้นะคะ มีสัมภาระ มีกระเป๋า มีเสื้อผ้านะคะ ซึ่งตีมาแต่ละครั้งตีไม่เห็นนะคะ แต่มาวันนี้ก่อนปีใหม่ตีเลยมาเห็นแบบ ถ้าสมมุติเนาะ อันนี้คือความคิดส่วนบุคคลของตีนะ ไม่กวมรวมนะคะ พี่ๆ ทุกท่าน คือความคิดของตี ถ้ามีคนมานอนอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วจะมีคนกล้าเดินขึ้นมาไหมเนาะ อันนี้ตีก็ตื่นเหมือนกันนะ ตีขึ้นมา เดินขึ้นมาจากสะพาน เดินขึ้นมาจากบันไดใช่ไหมคะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ เดินขึ้นมาแล้วทีนี้มาเห็นของแล้วก็สัมภาระตั้งอยู่ตรงนั้น ตีก็ตกใจนะคะ ตีก็รู้สึกว่าตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามาแต่ละครั้งตีไม่เห็นนะคะ มาครั้งนี้ตีเห็น หรือว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ คือความคิดนะคะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ ซึ่งตั้งแต่ตีภาพนี้ตีถ่ายตั้งแต่วันที่ 30 นะคะ วันที่ 30 น่าจะมีเพิ่น วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 ที่ 9 แล้วใช่ไหมคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ที่ 7 ที่ 8 แล้วนะคะ วันนี้วันที่ 8 นะคะ นั่นแหละค่ะ ตีเพิ่งจะได้เอามาลง แล้วก็เพิ่นน่าจะยับย้ายใช้สอยแล้วล่ะค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ เพราะว่าวันนี้วันที่ 8 ตีก็ถ่ายภาพตั้งแต่วันที่ 30 อาจจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบแล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครยังเห็นอยู่ก็คอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ซึ่งตีเองก็สงสัยนะคะ หรือว่าเป็นเพราะช่วงวันหยุดยาวหรือเปล่านะคะ ตีมาถ่ายภาพแต่ละครั้งตีไม่เคยเจอ แต่มาครั้งนี้ตีเจอ ตีก็ตกใจนะคะ ถ้าหลายๆ คน ถ้ามีคนนอนบนสะพานลอยแล้วจะมีคนกล้าเดินข้ามไหมคะ กล้าเดินข้ามสะพานลอยนี้ไหม อันนี้คือความคิดนะคะ คือตีอยากรู้ ตีอยากเห็น สำหรับตีเองตีก็ไม่กล้านะ แต่วันนี้อยากมาถ่ายภาพให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน บรรยากาศก่อนปีใหม่ว่าอยู่ที่ขอนแก่นเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้คืออยู่แถวหน้า นู่นจะเป็นหน้าห้างเซ็นทรัลนะคะ เป็นเพิ่นเรียกว่าจุดสี่แยกหรือเปล่าเนาะ จุดนี้นะคะ ดูนะคะ บรรยากาศ ความเจริญ ความสวย ความงาม ความอลังการ ความกว้าง ความใหญ่นะคะ ความกว้าง ความใหญ่ของถนนหนทางนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตีเองบอกได้เลยว่า หลังจากตีถ่ายภาพข้างบนนี้ลงไปเนาะ แล้วตีก็ไปนั่งพักอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ อันนี้ตีคือตีเล่าให้ฟังแล้วตีก็เลยสงสัยนะคะ ตีสงสัยแล้วตีก็เลยถามคนที่เพิ่นอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน คือเพิ่นทำความสะอาดนะคะ ว่าเป็นสัมภาระผู้หญิงนะคะ เป็นสัมภาระผู้หญิง อยู่ได้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ อยู่ได้ประมาณ 3-4 วันแล้ว คือตีถามคนที่ทำความสะอาดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เพราะว่าเพิ่นมาอยู่ได้ 3-4 วันแล้ว แล้วทีนี้ยังมีคนไปนอนอยู่ที่ปั๊มน้ำมันอีก 3-4 คนนะคะ และวันนี้ตีได้เห็นคนนอนอยู่ที่เขาเรียกว่าศาลา เขาเรียกว่าศาลารอรถหรือเปล่าเนาะ อีกสองคนนะคะ ซึ่งคนที่นอนอยู่ปั๊มน้ำมันน่ะ ตีไปคุยด้วยนะคะ ตีไปคุยด้วย แต่เพิ่นก็ไม่ตอบอะไรนะคะ แต่เพิ่นก็ไม่ตอบอะไร หรือว่าเพิ่นฟังภาษาของตีไม่รู้เรื่อง หรือเพิ่นพูดไทยไม่ได้ หรือว่าเพิ่นเป็นคนไทย หรือว่าเพิ่นเป็นคนต่างด้าว หรือเป็นแรงงานต่างด้าวมาทำงานหรือเปล่า อันนี้คือตีคิดนะคะ ทุกคนคิดนะคะ แต่เพราะว่าอันนี้ก็คือสรุปไม่ได้นะคะ คือสรุปไม่ได้ เพราะว่าเพิ่นว่าคนที่ทำความสะอาดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเพิ่นบอกว่าอยู่ได้มา 3-4 วันแล้ว พูดจาคุยก็ไม่รู้เรื่องนะคะ อันนี้คือเพิ่นบอกว่าอย่างนี้นะคะ ตีเองก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนาะ นั่นแหละก็คือความสงสัยนะคะ ถ้ามีคนนอนบนสะพานลอยแบบนี้ เป็นตี ตีเองก็ไม่กล้าที่จะขึ้นมาเดินข้ามสะพานลอยนะคะ เหมือนกันนะคะ หรือว่าตั้งแต่วันที่ 30 นะคะ คลิปนี้คือตีถ่ายตั้งแต่วันที่ 30 เดี๋ยวนี้ก็วันที่ 7 ที่ 8 แล้ว ก็น่าจะมีคนไป เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ไปเคลียร์แล้วหรือเปล่านี่แหละค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ อันนี้คือน่าจะมีคนไปดูแลแล้วนะคะ เพราะว่าผ่านมาหลายวันแล้วเนาะ นั่นแหละค่ะ มองเห็นภาพบรรยากาศบนสะพานลอยแบบนี้ก็สวยๆ งามๆ นะคะ เนี่ยค่ะ ดูความเจริญความอลังการงานสร้างของถนนต่างจังหวัดเมืองไทย ความเจริญของแท้ของจริงนะคะ วันนี้ตีมาที่นี่ มาที่ขอนแก่นมาทำธุระนะคะ พี่ๆ FC ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าพอได้มาถึงแล้วก็อยากถ่ายทอดบรรยากาศทุกจุดนะคะ ทุกจุดให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน โดยเฉพาะช่วงบนสะพานลอยจุดนี้สวยงามมากๆ จะได้ทั้งอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ลอดข้ามแยกอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น บอกได้เลยว่า ถ้าพูดถึงต่างจังหวัดอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ประสบการณ์ที่ตีได้สัมผัสมาคืออุโมงค์อยู่ที่ขอนแก่นกับอุโมงค์อยู่ที่อุดร บอกได้เลยหรูหราและอลังการมากๆ นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ถ้าเราได้ขึ้นถ่ายภาพบนสะพานลอยแล้ว สวยงามมากๆ มันจะได้วิวบรรยากาศความรวมบนถนนมิตรภาพที่มีรถขับผ่านทั้งมุด เรียกว่าทั้งลอดอุโมงค์นะคะ โอ้ย บรรยากาศอย่างที่เห็นละค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน รถก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ขนาดถนนกว้างขวางขนาดนี้นะคะ ดูค่ะ นี่แหละค่ะ คือการเปลี่ยนแปลง นี่แหละค่ะ คือการพัฒนาของเมืองไทย สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้คนเดินทางสัญจรไปมา เอา พี่ๆ FC ทุกท่าน ตียังไม่จบกับความสงสัยนะ เราสามารถนอนบนสะพานลอยได้ด้วยไหมคะทุกคนเนาะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของตีเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ตีได้มาพบมาเจอแบบนี้นะคะ เพราะว่าตีเองก็ ชอบถ่ายภาพบนสะพานลอยเนาะนั่นแหละค่ะชอบขึ้นมาถ่ายภาพบนสะพานลอยพอมาเจอแบบนี้ตีก็รู้สึกโอ้ตกใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเขาจะ เดินผ่านเรียกว่าเดินผ่าน สัมภาระเพิ่นนะคะเดินผ่านสัมภาระเพิ่นเดี๋ยวแต่ไม่เห็นเจ้าของนะคะแต่ไม่เห็นเจ้าของก็รู้สึก กล้ากลัวๆเกร็งๆบ้างละค่ะทุกคนเนาะใครที่เห็นแบบนี้กล้าเดินผ่านไหมคะพี่ๆ FC ทุกท่านเอาใครกล้าเดินผ่านไหมถ้าสมมุติว่ามีคนนอนบนสะพานลอยเนาะถ้ามีคนนอนบนสะพานลอยอ่ะนอนแบบ นอนอยู่หึงเนี่ย แล้วทีนี้พี่ๆ FC จะกล้าเดินผ่านไหมคะอันนี้ตีไม่เห็นคนอยู่นะคะตีถึงกล้าขึ้นมาเห็นแต่สัมภาระนะคะเดินขึ้นมาเห็นสัมภาระกองอยู่ตีก็เลยเดินผ่านมาจุดนี้นะคะเห็นไหมพี่ๆ FC ทุกท่าน นะคะอยู่ตรงมุมอ่ะจะเป็นสัมภาระจะมีกระเป๋านะคะกระเป๋าเดินทางเสื้อโค้ทนะคะเสื้อโค้ทกันหนาวเสื้อโค้ทกันหนาวแล้วก็จะมีกระติกของแบบกระติกน้ำอย่างเงี้ยค่ะเนาะกระติกน้ำแล้วก็มีถุงของอยู่ของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะมีไม้กวาดด้วยนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านเนี่ยมีกระตุงกระติกน้ำมีสัมภาระนี่ค่ะอันนี้คือสะพานลอยอยู่หน้าปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านบรรยากาศรวมๆอย่างที่เห็นนี่แหละ สวยงามและอลังการมากนะคะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านมีความคิดความเห็นอย่างไรมีคำแนะนำอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาให้คำแนะนำหรือติเตียนนะคะ ตีก็พร้อมที่จะนำไปเป็นแนวทางในการทำคลิปและปรับปรุงในช่องของตีต่อไปนะคะหรือว่ามีข้อผิดพลาดประการใดตีต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะภาพนี้คือความสงสัยของตีเพราะว่าตีเข้าใจอยู่แล้วว่าอยู่เมืองไทยมีอิสระเสรีเนาะพี่ๆ FC ทุกท่านแต่ว่าการที่จะนอนบนสะพานลอยนะคะเราสามารถนอนได้ด้วยหรือนะคะอันนี้คือ เรียกว่าไงคือความสงสัยนะเห็นไหมพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะคือจะมีคนนอนอยู่ที่ ศาลารอรถนะคะศาลารอรถอยู่2คนและอยู่ในปั๊มน้ำมันอีก3คนนะคะอยู่ในปั๊มน้ำมันอีก3คนซึ่ง3คนที่อยู่ในปั๊มน้ำมันน่ะก็ตีไปคุยด้วยเพื่อนก็แบบเพื่อนก็ไม่คุยด้วยอะค่ะเพื่อนก็ไม่คุยด้วยแต่แบบพูดจากันไม่รู้เรื่องหน่อยเลยอะค่ะทุกคนเนาะหรือว่าเป็นเพราะตีพูดภาษาลาว ปนไทยหรือเปล่าเพื่อนถึงไม่พูดด้วยอย่างเงี้ยค่ะบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ถ่ายคลิปการที่เราจะถ่ายภาพอะไรอันหนึ่งนะคะต้องหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งต้องได้รับการยินยอมจากผู้ ก็จากเจ้าตัวเขาก่อนนะ เราถึงจะถ่ายภาพได้นะคะ คลิปนี้ตีต้องขออภัย ตีเลยได้แค่เล่าประสบการณ์ที่มาพบมาเจอให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมได้ฟังกันก็แล้วกันเนาะ แต่ภาพบรรยากาศอย่างที่เห็นเนาะ จะมีคน มี เขาเรียกว่ายังไง มีสัมภาระอยู่ข้างบนสะพานลอยนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ข้างล่างใครที่รู้นะคะ ใครที่เคยพบเคยเจอแบบตีนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปได้นะคะ หรือเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำตีใต้คลิปได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ตีเองก็เกิดความสงสัยนะคะ สงสัยจริงๆ เพราะว่าตีมาขอนแก่นแต่ละครั้งตีไม่เคยเจอนะคะ มาครั้งนี้ตีเจอค่ะ ตีเจอ เพราะว่าแต่ละครั้งนี้จะไม่มีสัมภาระ จะไม่มีคนมานอนอยู่ข้างบนนะคะ ก็คือเราสามารถเดินผ่านไปผ่านมาแบบสบายใจได้นะคะ ถ้ามีคนไปนอนอยู่ตรงนั้น หรือมีสัมภาระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้านะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นแบบเคียงๆใจเหมือนกันนะ ถ้าเราเดินขึ้นไปเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้คือความคิดส่วนบุคคลของตีนะคะ นั่นแหละค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านสามารถคอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปหรือแนะนำก็ได้ หรือว่าทุกคำติชมนะคะ ตีก็พร้อมที่จะยอมรับทุกการติชมนะคะ ตอนนี้ตีเองก็มุ่งหน้ากลับสู่ชัยภูมินะคะ ระยะทางจากขอนแก่นสู่แก้งคร้อก็หลายกิโลนะ น่าจะเป็น 100 กิโลได้นะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทาง ก่อนจะไปถึงแก้งคร้อ เราก็ถ่ายทอดภาพบรรยากาศให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ตอนนี้รถกำลังติดไฟแดงนะคะ โอเคนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ชมบรรยากาศในการเดินทางกันต่อเลยจ้า บ๊ายบายค่ะ โชคดีปีใหม่กันทุกคนนะคะ